เราจะไปดูกันครับว่าอะไรเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้พนักงานในองค์กรเนี่ย เลือกที่จะลาออกเดินจากไปจากองค์กรครับผมขอเริ่มต้นที่เรื่องแรกก่อนนะครับปัจจัยสูงสุดของการลาออกของพนักงานในปี 2022 ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับโดยผลสำรวจจาก MIT Sloan Management Review นะครับสำรวจบริษัทระดับโลกกว่า 500 แห่งทั่วโลกนะครับเพราะว่ามี 5 เรื่องสำคัญนะครับที่ทำให้คนทำงานเนี่ยเลือกที่จะเดินออกจากองค์กรอันดับที่ 1 เลยนะครับจากการสำรวจ คือ Toxic Corporate Culture ครับหรือวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นพิษครับโอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะครับเรามาดูกันว่าองค์กรที่เป็นพิษมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยครับคือการไม่ส่งเสริมความคิดที่หลากหลายของคนในองค์กรนึกถึงสภาพเวลาเราเข้าประชุมในองค์กรครับแล้วไม่สามารถที่จะออกความคิดเห็นได้ไม่สามารถที่จะแย้งหรือคิดต่างได้เนี่ย คนทำงานก็ไม่อยากจะทำงานด้วยกับองค์กรที่มีลักษณะการบริหารงานแบบนั้นครับต่อมาครับคือความเสมอภาคของพนักงานหัวหน้าทีมทรีตพนักงานอย่างไรนะครับดูแลพนักงานด้วยความเสมอภาคและตัดสินด้วยความยุติธรรมเท่ากันหรือไม่นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่พนักงานหลายๆคนนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับการทำงานของเขาต่อมาครับคือเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสบายใจหรือ psychological safety นั่นเองครับกว่า 70% ของชีวิตเรานะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงมากกับการทำงานใช่ไหมครับเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์บางคนนี่ทำวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับซึ่งเวลาเหล่านี้ครับก็เป็นเวลาที่เรียกว่าเราต้องใช้ชีวิตไปด้วยทำงานไปด้วยแต่ถ้าหากว่าการทำงานครั้งนั้นหรือการเดินเข้าไปในองค์กรมันกลายเป็นพื้นที่ที่เราไม่อยากไปรู้สึกไม่สบายใจที่จะไปอยู่ตรงนั้นคงจะรู้สึกแย่มากๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาก็ต้องเซฟตัวเองด้วยการเดินจากไปจากองค์กรครับสุดท้ายครับคือการทำผิดจรรยาบรรณในที่ทำงานโดยองค์กรอาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำสิ่งนั้นก็ได้นะครับแต่ไม่ take action ไม่จัดการเรื่องราวเหล่านั้นเพราะอาจจะเป็นผลประโยชน์ที่องค์กรได้รับแต่คนทำงานไม่ได้คิดแบบนั้นครับถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่มีจรรยาบรรณในการทำงานเนี่ยแล้วองค์กรทำเรื่องที่ผิดจรรยาบรรณมันก็ไม่ต่างกับการยืมมือคนนะครับมาทำเรื่องที่ผิดกฎหมายสิ่งนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะคนทำงานเขาคิดและเขาก็จะออกไปและผลที่จะสืบเนื่องต่อมานะครับนั่นก็คือเขาอาจจะเอาเรื่องนี้ ไปเล่าสู่องค์กรอื่นๆองค์กรคุณก็อาจจะมีปัญหาก็ได้ในอนาคตนะครับมาถึงประเด็นที่2ที่เป็นปัญหาไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือความมั่นคงของงานและการปรับโครงสร้างองค์กร ประเด็นนี้ผมเข้าใจมากๆนะครับ ในฐานะ Managers เนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเข้ามาเป็น challenge ในการทำธุรกิจแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างองค์กร วางกลยุทธ์ใหม่ๆกันอยู่เสมอ เพื่อให้องค์กรสามารถดำเนินการต่อไปได้ ในขณะเดียวกันครับ เมื่อหัวขยับนะครับกลยุทธ์ไปทางไหนเนี่ยคนที่อยู่ท้าย operation ก็ต้องขยับตาม ซึ่งการขยับแต่ละครั้งเนี่ยถ้าแผนของ Managers ไม่รัดกุม สิ่งเหล่านี้ครับทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น มันส่งผลให้คนในองค์กรจะรู้สึกไม่มั่นคง เพราะต้องปรับตัวตลอดเวลานะครับ ปัญหาต่อมาครับเป็นปัญหาที่เซอร์ไพรส์ผมเช่นกันครับ นั่นก็คือการใช้นวัตกรรมใหม่ในที่ทำงานที่มากเกินไปนะครับทำให้คนทำงานเนี่ยปรับตัวและเรียนรู้ไม่ทันครับ แน่นอนโดยทั่วไปแล้วครับ การจะก้าวล้ำนำหน้านวัตกรรมใหม่ๆ พนักงานต้องทำงานหลายชั่วโมงมากขึ้นครับ ต้องทำงานได้เร็วขึ้น ต้องมีความเข้าใจในการใช้นวัตกรรมนั้นเป็นอย่างดีครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยการ implement นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาสู่องค์กร มันจะกลายเป็นงานที่ต้องเรียนรู้มากขึ้นกว่าเดิม และทำให้งานที่ทำอยู่ คิดว่าจะสร้าง productivity ได้ดีขึ้นกลับลดลง เพราะต้องใช้เวลาในการต้องมาทำความเข้าใจ บางครั้งเนี่ย managers หรือว่าองค์กรก็ควรจะเลือกสรรนวัตกรรมที่เหมาะสมกับองค์กรให้ได้มากที่สุด เพื่อให้คนทำงานระดับ operation ทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และอันดับ 4 นะครับ นั่นก็คือไม่ได้พัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน ยิ่งทำยิ่งแย่ลง โอ้โหประเด็นนี้ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยุคสมัยไหนก็ตามนะครับ ถ้าทำงานไปแล้วไม่ได้ก้าวหน้า ไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้เติบโตเนี่ยแน่นอนเราก็ไม่อยากจะอยู่กับองค์กรแบบนั้นอยู่แล้วครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และกลายเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนพากันลาออกจากองค์กรครับ นั่นก็คือการไม่มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่ดีในองค์กรครับ ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ บริษัท Take Action รับมืออย่างไรกับการป้องกันโควิด -19 หากมีแนวทางป้องกันที่ไม่ดีนะครับ ไม่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ สุขอนามัยของพนักงานในองค์กรเนี่ย คนทำงานต้องคิดแน่นอนครับว่า โอ้ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเรา มันจะมีผลต่อเนื่องไปสู่คนที่อยู่ในครอบครัวของเรา คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าองค์กรเนี่ยยังตะบี้ตะบันให้คนทำงานเนี่ยมาทำงานกัน 5 วันต่อสัปดาห์ ไม่สนใจว่าใครจะป่วย ใครจะเจ็บอะไรเลยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับกันยากมากๆแล้วนะครับ ในโลกการทำงานณปัจจุบัน